เวลาจะไปขอกู้เงินขอกู้สินเชื่อทำไมคนต้องกังวลว่าเขาตรวจเครดิตบูโรหรือไม่ บอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าสินเชื่อต่างๆในประเทศของเรา เขาอนุญาตให้คนที่ติดแบล็คลิสต์ติดบูโรเนี่ยสามารถยื่นกู้ได้ ฉะนั้นคุณอาจจะมีความยากกว่าคนปกติไปนิดนึง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนที่ติดบูโรเนี่ย จะกู้ไม่ผ่านทุกคน ขนาดคนที่ไม่ติดเครดิตบูโรเนี่ยก็ยังกู้ไม่ผ่านก็มีมากเหมือนกันนะ คุณจะกู้เงินผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วย คือมันไม่ได้สรุปรวมอยู่ที่บูโรเลยว่าถ้าคุณติดบูโรคุณจะไม่ผ่านการอนุมัติ บูโรจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคือหนึ่งในนั้นกับหลายๆอย่าง อย่างเช่นอาชีพรายได้ส่วนใหญ่แล้วก็จะดูจากตัวคุณนั่นแหละเป็นหลัก แล้วจะบอกว่าคนที่ติดบูโรนะไม่ว่าคุณจะไปขอสินเชื่ออะไรเนี่ย หรือทุกคนนั่นแหละคุณกู้ได้จริง กู้ได้ผ่านมาแล้วก็มากมาย สินเชื่อทุกตัวให้โอกาสกับคนทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะกู้แล้วได้เงินทุกคนถูกไหม ฉะนั้นคุณกู้ได้คุณลองที่จะกู้ได้ อย่างดีคุณก็แค่เสียเวลา วันนี้อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสินเชื่อนอกระบบก่อนระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพให้ดี โอนก่อน ถูกโกงนะจ๊ะ คนที่ติดบูโรเดี๋ยวจะมัดรวมให้นะ5สินเชื่อด้วยกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวแยกเป็น2กลุ่มแล้วกันกลุ่มแรกขอเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานหรือว่าทำงานแบบไม่ประจำหรือว่าอาชีพอิสระนั่นเอง บอกเลยว่ามันค่อนข้างง่ายก็อย่างเช่น Money Thunder แล้วก็ Phoenix สองตัวนี้มีความเหมือนกันมากๆฉะนั้นคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนคนที่ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนเนี่ยเหมาะมากๆคืออย่างเช่นคุณไม่มีงานทำแต่ว่าคุณมีรายได้เข้ามา ก็หมายความว่าคุณอาจจะได้รับโอนเงินจากญาติพี่น้องสามีภรรยา ส่งให้คุณเป็นรายอาทิตย์รายเดือนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้นะ เวลาคุณไปสมัครสินเชื่อนะคุณก็บอกเข้าไปว่าคุณประกอบอาชีพอิสระ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ K-Paylater ก็ใช้ได้สำหรับคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานอิสระก็ได้ทั้งหมด ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะก็คือว่า Money Hub Money Hub เนี่ยเพียงแค่คุณโหลดแอปมาคุณสามารถจะยื่นกู้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นพระเอกของคนทำงานเลยนะคือคนที่มีสลิปเงินเดือนคนที่มีหนังสือรับรองเนี่ยขนาดติดบูโรคุณก็สามารถจะกู้ได้ Money Hub เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนหนึ่งคือว่าจะโทรหาคุณเพื่อยืนยันข้อมูล ถ้าคุณถึงขั้นตอนนี้นะแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะผ่านแล้วล่ะ ฉะนั้นคนที่ติดเครดิตบูโรอยากให้คุณเนี่ยนะ เคลียร์ตัวเองนะเคลียร์ให้ได้มากที่สุดมันจะดีนะเพราะว่าติดบูโรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่ายินดีสักเท่าไหร่ คนที่ติดบูโรหรือคนที่มีสินเชื่อมากกว่า3แห่งในเวลาเดียวกันคุณก็ยังมีโอกาสที่จะสมัครสินเชื่อได้ทุกตัวนี่แหละแต่ว่าจะผ่านไม่ผ่านนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวจะปิดท้ายให้กับสินเชื่ออีกสักตัวหนึ่งนั่นก็คือ Line BK ตัวนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะง่ายกับคนทำงานประจำเท่านั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากำหนดรายได้ขั้นต่ำไว้แบบต่ำมากๆเอาเป็นว่าสรุปให้ง่ายๆนะมี5สินเชื่อ Money Hub Money Thunder Phoenix KPayLater แล้วก็ Line BK ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีภาระแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะติดบูโรหรือไม่ คุณรีบเคลียร์ตัวเองนะ เพื่อตัวเองแล้วก็ เพื่อสินเชื่อที่มันใหญ่กว่า ในอนาคต